There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down.
น้อง
ปล้นดีกว่าเพื่อนปล้นเขาดีกว่า
<laughs>
เออปล้นดีกว่าปล้นแล้วไป
เฮ้ยจะปล้นเลยเหรอไม่มีตังค์แล้ว
กรีดร้องดิ
กูปล้นอยู่แล้วกูปล้นอยู่แล้วเนาะเอ้ยเอ้ยเพื่อนกูปล้นอยู่แล้วเพื่อน
ได้ไรเกินเมื่อวาน
กูปล้นอยู่แล้ว
นิสัยแบบดี
อะไร เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ที่มาปล้นคนอื่นก็แบบมี
ทำไมก็มาหาเองอะทำไมใครไปหาคุณอะคุณมาหาผมเองอะ
ขับ
ทำไมอะ
<laughs>
รถไหนขับรถกันอยู่ดีๆก็มา
อะไรอะคุณขับมาแลนด์ผมมาไหมอะผมเจ้าของแลนด์เขาไม่รู้หรอ มีอะไรบ้างตีปะล่ะตีเปล่าสภาเปล่า
ไม่เอากลัว
บ้าปะเนี่ยอยู่ดีมาหาผมแล้วมาปล้นอะไรอะไรหรือว่าบ้าปะเนี่ย
ไม่ครับพี่น้องอะขับรถชนโจรน่ะ
ไหวปะเนี่ยอุ้ยไหล ไหล
เฮ้ยพี่ น้องกลัวครับพี่ผู้อย่าง
ด่าปะ
อุ้ยกลัว
เออ คนหนึ่งเงียบเลยว่ะเพื่อน
ผมปล้นอยู่แล้วคนเนี้ยผมไม่สนอยู่แล้วคนเนี้ย
สู้กับตัวเพื่อน
อย่านะ โปโล
อยากได้อาห้าสิบ
ว่ายืนที่หน้ารถคันนั้นเลย
ใช่ครับ
โว้เขาเอาห้าสิบเหรอ
เอาเอาเงินจ่ายเงินให้หน่อยครับพอดีผมไม่ที่ถือตังค์เอง
นี่ไงที่ที่พี่ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก เฮ้ย TikTok ไม่ run เลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นคลิปเลย TikTok ไม่ run เลย นั่งดู TikTok ดีกว่ามา ไปปีไปไหนเปล่ากะปีอยากไปไหนไหม แต่ TikTok ไม่ run จริง คือต้องใส่เพลงใครเพื่อนแกแล้วแหละจริงนะ TikTok ไม่ run เลย เต็มตอกตอกวันนี้ค่ะพี่โนรินเออยังไม่ได้ดูประมูลเลย แต่หนูชอบท่าเต้นเพลงใครเพื่อนแกนะ เพราะหนูก็แบบหัดเต้นอยู่เหมือนกันชอบอะ ขอดูหน่อย
ขับตามถนนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เอาไปถูกเลนด้วยครับชัดเจนให้ถูกคนด้วย
โห
อันนี้บอกตัวเองหรือเปล่าอ่ะหรืออะไรน่าจะต้องไปรวมบ้านแล้ว อันนี้ชัดไหม
คนตัดหลับ <laughs> ไม่ครับไม่ใช่เพื่อนเนาะ
ชัดเลย เหมือนความสัมพันธ์เลยชัดมาก
ใครเพื่อนแกไง
ความสัมพันธ์แบบไหนล่ะคะที่ชัด
เสียงคุณเหมือนความสัมพันธ์นะครับไม่ค่อยชัดเจน
ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ สงสัยต้องมาฟังใกล้ๆแล้วมั้ง อันนี้น่าจะไกลไปหน่อย
อ่ะ
ใจไหมเธอ
เดี๋ยวผมฟังอยู่ครับลองพูดดิ
โหลได้ยินป่ะน้อง
เอาอยู่ดีคุณจะนึกจะแบบจะพูดแบบ จะอ้อนก็อ้อนเนาะ
เป็นคนเงาเงา
หรือว่าแบบจะพูดดีๆก็พูดดีๆนะครับเป็นคุณบอกผมเนี่ยคุณน่าจะไปบอกตัวเองก่อนไหม
เป็นไบโพล่าค่ะ
เอาเหรอครับ อ่า เจอกันครับเจอกัน
ครับ
พี่หยินหยางก็น่ารักแต่หนูหนูเรือซีติมแจ็คกี้อะดิ
อ่าก็
<laughs>
เลือกกันเลยครับผมเลือกกันได้เลยว่าอยากจะได้คันไหน
อยากได้อาห้าสิบ
หรือว่ายืนที่หน้ารถนั้นเลย
เอาดี เอาจี
อยากได้ R ห้าสิบ
หรือว่ายืนที่หน้ารถคันนั้นเลย
ใช่ครับ
เอาเอาเงินให้พี่หน่อย
โว้เขาเอาห้าสิบเหรอ
เอาเอาเงินจ่ายเงินให้หน่อยครับพอดีผมไม่ได้ถือตังค์เอง
นี่ไงที่ที่พี่เมโลบอกว่า
เธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แต่เพียงได้เห็น เธอไปไม่เป็น ทำใจของฉัน
กะปิไปเที่ยวไหนไหม
ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
อุ้ยขอบคุณโดเนทนะครับ
โอ้ยโทษนะ
เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ
เทรนนิ่งไหมชวนเพื่อนก่อน
จังหวะเธอพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ
เออ เพราะเพราะเพราะ DMH ต่อสัญญาคืออะไรอะ
ใครวะ
แต่เมื่อวานเขาพูดเหมือนแบบเขาจะไปที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน
ของมึงเหรอไอ้โปโล
ไม่ใช่พี่
อืม
ของมึงไว้เนี่ยไอ้เจ๊ด้วย
ไม่เกี่ยวผมพี่ ไม่เกี่ยวผมพี่
ไอที่พูดว่าไม่เกี่ยวกับผมพี่นี่เสียงใครวะ
ใครวะ
เพื่อน
ของมึงเหรอไอ้โปโล
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวผมพี่
ของมึงไว้เนี่ยไอ้เจ๊ด้วย
ไม่เกี่ยวผมพี่ ใช้ชีวิตคนเดียวพี่
อะไรเนี่ย
แล้วเป็นอะไรอย่างครับโทรไปบ่รับสาย
ไม่คุณคือใครก่อนมามาโทรหาใครเนี่ยคุณโทรหาใครคุณคือใครเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะเดี๋ยวรอฟังเพลงเต็มนะ
โทรหาไอ้ต๊อบไง
จริงๆอยากได้เป็นท่อนแรปมากกว่า
อะไรนะ
โทรหาไอ้ต๊อบ
ต๊อปไหนนะ เราชื่อนี้มาจากไหนเนี่ย
ไอ้ต๊อบหัวแดงไงไอ้ต๊อบ
เราชื่อนี้มาจากไหนครับ คุณคือใครเนี่ย
ก็ ก็เขาบอกว่าเขาชื่อไอ้ต๊อบอ่ะ
ทำไมเขาดูตกใจจังเออเมื่อวานตอนที่หนูพูดว่าไอ้ต๊อบเขาดูตกใจมากเลยอะ
ไอ้ตอบอะไรครับ
ไอ้เอาแล้วทำไมตัวบ่รับสายเขาอ่ะ
สีสัวแล้ว
ฮะ
สายอะไรครับ
เขาดูตกใจมากเลยอะที่
ตัวเป็นอย่างเย
ไม่รับสายแสดง
หนูแบบ
ค่ะ
ว่าไม่อยากคุยไงครับคุณไม่รู้เหรอ
ที่หนูเรียกไอ้ต๊อบอะ
เพิ่งผมเพิ่งฟื้นออกมาครับผมเพิ่งฟื้นจากความตายผมยังไม่ได้
<laughs>
เออ
ไม่ก็
นั่นเลย
ก็วันนั้นน่ะกะที่ตัวบอกว่าเราเป็นอย่างแบบตัวก็
ใช่เหรอ ไอ้
ไม่ผมไม่เคยรับสายใครนะ
เฮ้ย หนูไม่กล้าเรียกอะไรเนี่ยทำไมเอาชื่อเขามาเล่นอย่างเงี้ย
คุณโทรหาใครผมไม่ได้ผมไม่ได้มีใครโทรเข้ามานะคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้บ้านี่มันเอาชื่อเขามาเล่นได้ไงเนี่ย
คุณแอบอ้างอะไรเนี่ย
พี่หนูอู้กับไอ้ต๊อบอยู
แอบอ้างอะไรเนี่ยแอบ่อ้างอะไรเนี่ย
เออแอบบ้าง
เฮ้ย
ไม่น้องน้องบ่ได้อู้กับ
ใครแอบบ้างแกเพื่อน
ไม่น้องบ่ได้อู้กับพี่อะน้องคุยกับไอ้ต๊อบ
น้องไหนเนี่ยผมไม่มีพี่นะ
เออ
น้องน้องอะไรเนี่ยเรื่องผมน้องอะไรเนี่ย
ไม่หนูหมายถึง
เออ
เออ
น้องอ่ะน้องน้องอ่ะน้องอ่ะน้อง
อะไรเนี่ย
น้อง
เออ
น้อง
ปล้นดีกว่าเพื่อนปล้นเขาดีกว่า
เออปล้นเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยจะปล้นเลยเหรอไม่มีตังค์แล้ว
ปล้นแล้วไป
กรีดร้องดิ
กูปล้นอยู่แล้วกูปล้นอยู่แล้วเนาะเอ้ยเอ้ยเพื่อนกูปล้นอยู่แล้วเพื่อน
ในไลฟ์เกินเมื่อวาน
กูปล้นอยู่แล้ว
นิสัยบ่ดี
อะไร เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
ที่มาปล้นคนอื่นก็แบบมีตังค์อ่ะ
ทำไมก็มาหาเองอะทำไมใครไปหาคุณอะคุณมาหาเองอะ
ขับ
<laughs>
ทำไมอะ
รถไหนขับรถกันอยู่ดีๆก็มาปล้น
อะไรอะคุณขับมาแลนด์ผมมาไหมอะผมเจ้าของแลนด์เขาไม่รู้หรอ มีอะไรบ้างตีปะล่ะตีเปล่าสภาเปล่า
พี่ ไม่เอากลัว
บ้าปะเนี่ยอยู่ดีมาหาผมแล้วมาปล้นอะไรอะไรหรือว่าบ้าปะเนี่ย
ไม่ครับพี่นั่นล่ะขับรถบนโจรน่ะ
ไหวปะเนี่ยอุ้ยอะไร อะไร
อุ้ยพี่ น้องกลัวครับพี่ผู้อย่าง
ด่าปะ
อุ้ยกลัว
เออ คนหนึ่งเงียบเลยว่ะเพื่อน
กลัวกลัว
กูปล้นอยู่แล้วคนเนี้ยกูไม่สนอยู่แล้วคนเนี้ย
สู้กับตัวเพื่อน
อย่านะ โปโลตัวปะฮักพี่ละกาน้อง
รู้จักหมดเลยเนี่ย
เอ้ย
สู้กับตัวเพื่อน
คิดถึงลาลินอะ
อย่า
โอ้โหพี่ปล้นปล้นได้จริงปะผมปล้นนะ
ทำไมวะมีอะไรวะโปโลมีอะไรมีอะไร
อย่ายังไม่ได้เก็บของเลย
ขอหม่ำหน่อยนะ
กรีดร้องดิ
โอ้โห
เฮ้ยตัวอย่ามาปากดีนะป้าโทรศัพท์ก็ไม่
กรีดร้องดิ กรีดร้อง
โอ้ยน้องเบาๆดิเสียงดังอยู่คนเดียวเลยอะน้องโอ้โห
รับอ่ะ
เอาแค่นี้พอพี่เอาแค่นี้พอ
เฮ้ยไม่ไอโปโลโอ้โหแค่นี้หมดกูละกูแบบมีตังค์เหลือสักบาทมึงมาหันใจกูมั่งวะกู
ว่า
เอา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 
เล่น story มานะ
กรีดร้องดิ
แลบอะไรอ่ะเอาน้องแลบอะไรอ่ะน้องแลบอะไรเนี่ย
<laughs>
มันเอาอาหารกล่องเดียวเองพี่เป็นอะไรอย่างแต่ว่า
เออ
ก็ตัวจะเอากล่องส้มพี่ไปอ่ะน้อง
คนนี้เขาไม่บ่นอยู่แล้วของกูเขาไม่บ่นเลยของมึงอะไรเนี่ยเสียงดังอยู่เจียวจ้าวเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เออพี่ติ๊มไม่พูดอะไรเลยมีแต่หนูที่เจียวจ้าว
ผมผมเอากล่องซ่อมออกไปอันเดียวเองกล่องซ่อมกับอาหารพี่
อ่าชุบพี่หน่อยได้ไหมน้องพี่มี
กูบอกแล้วกูเขาปล้นแบบไม่ต้องนี่เลยเขาไม่พูดสักแอะเห็นปะเขาให้กูยินดีให้กูปล้นอ่ะเขาเต็มใจให้กูปล้นอ่ะเหมือนที่กูเคยปล้นใจเขามาแล้ว
พี่เรากด กดปิดแม่พูดได้ไหม
โอ้โห
เขาก็แบบทรยศหัวใจอ่ะ
พี่พี่ถามเขายังว่าเขาบ่อยากพูด
เอาง่ายๆเขาทรยศความรู้สึกตัวเองอ่ะทรยศความรู้สึกกูอ่ะเอาง่ายๆเพื่อน
โอ้โห
เพื่อน
พี่ตีมคนนี้เป็นได้อย่างกับพี่อ่ะพี่ตีม
เขาไม่พูดหรอกครับ
ถึงเพื่อน เรา
ปล้นหมดไม่สนลูกใคร
ไอหัวแดงเป็นได้อย่างวะ
ไม่ให้เปิดไหมอ้าว
เอา
ใช่ครับไม่ได้เป็นไรเนาะ
ใช่เหรอ
อ่ะแล้วตัวเป็นได้อย่างบ่รับโทรศัพท์อ่ะ
ใช่คิดถึงลาลินเหมือนกันวันนี้น้องโทรมาหาอยู่ครับตอนยังไม่
บอกว่าเพิ่งฟื้นจากความตาย
น้องเป็นไรกับโทรศัพท์มากกว่าเดี๋ยวพี่ติดต่อกับกรมการสื่อสารให้บอกเอาว่า
ได้โก
ไม่กะ
น้องอะไรเป็นไรอ่ะน้อง
ไอ้ต๊อบมันไม่รับโทรศัพท์น้องไง
แล้วเป็นไรเขาไม่รับคือเขาไม่อยากคุยไงน้องเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
แต่คุยกันอยู่กวนน่ะแต่มาไม่อยากคุยบ่ได้นะ
แล้วเขาอยากคุยเขาก็รับไปแล้วแหละโอ
<laughs> โอ้โห
้
เอ้า
เพิ่งฟื้นจากความตายครับ
ก็เขาเอาเขาอาจจะงอนอยู่ไง
เอ้ยมันใช้ฮาโลวีนนี่มันใช้อย่างละอันได้วะอย่างละหรือว่าอย่างละสองอันวะ
ฟื้นจากความตายครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
สองเพื่อนโอ้ตัวหายากอะ
ปวดละ
หรือว่าหนูตื่นผิดเวลา
ตัวตัว E อะตัว E หายาก
กูมีตัวอีอันหนึ่งพี่
ก็จะไม่ได้คิดอะไรใกล้ทำไมมาเล่น
หายากจริงเพื่อนตัว E อะ M ตัว E อะไรเงี้ย
ไม่ได้
พี่ตีมทำไมพี่เงียบเลยอ่ะ
ชิวๆไม่คิดอะไร ไปเพื่อนได้ละได้ของละไปส่งโรงพยาบาลดีกว่า
อิ่มเว้ย
เดี๋ยวก็หมดห้าทีแล้วเพื่อนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ห้าทีก็หมดละเขาก็ไม่ได้พูดแล้วเพื่อน
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
หมดแล้วฮะ
เพื่อนได้หมดแล้วเพื่อนเขาน่าจะ
สวย
ใจร้ายเมื่อวานโคตรจนอ่ะทุกคน
กำหมัดอยู่ตอนนี้ น่าจะกำหมัดอยู่เพื่อน
หมดตัว เศร้าเลยของหมดตัวเมื่อวาน <coughs> โอ้โหไอ้เหี้ย
สรุปว่าคุณชื่ออะไรนะ
ขออนุญาตไม่ดูนะ
ทำไมถึงใช้ทรงนี้ครับ
มันน่ารักค่ะ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือ
หนูไม่รู้ในเมืองหนูยังไม่ดูนะ ไม่อยากดู
เหมือนพี่ลืมผมอะพี่
ไม่เร็วใช่ไม่เร็วใช่ไม่เร็วไม่เร็วใช่
จะเป็นเสียงเออเสียงเออเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ลาไปก่อนก็ได้นะเพื่อน
ก็คือในเมืองไม่รู้ไงครับก็เห็นอันเห็นผ่านๆไม่ได้อยากเห็นเพิ่มแล้วไง
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy.
ไม่คือแบบหนูไม่เออเดี๋ยวพอรู้แล้วมันเล่นเล่นอะไรไม่ถูกอย่างเงี้ยทุกคน
อะไรจะ ไปแล้วนะเร็วแม่จะพูด เป็นอะไร
ก็คุณน่ะบอกว่ารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรสรุปเราเป็นอะไร
ก็เป็นคนขี้หึงไง
อ้าว
หือ แล้วผมแหลมด้วยแค่นั้นละ โพสต์ลง Facebook อินอ่ะ อินอ่ะ <laughs> แหลมไปเฮีย
เธอมองไม่เห็นบอกกับผมไม่อยากโฟนเขาไม่อยากต้องฉันลองให้ผมนั้นเอา keep everything เธอไม่ต้องรอเธอจะเลือกเขาก็ไม่ต้องขอบอกกับเธอไปแล้วว่าพูดจริงทำจริงไม่มีเธอก็อยู่ได้ you lose something เธออยู่กับเขามันคงจะดีกว่า
อ๋ออันนี้เห็นแล้ว <laughs> หนู หนูไม่ได้ด่าเขานะแต่หนูอะติดหนูติดพูดเลยคำเนี่ยเหมือนที่หนูชอบด่าไอ้ต๊อบว่าทุเรศทุเรศอ่ะ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เคยฟังแล้ว
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
เฮ้ เฮ้
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสน
เฮ้ ฮับ เฮฟ เฮฟ ฮับ
นานและสุดท้าย
ฮับ ฮับ ฮับ
ก็เจอ
ฮับ ฮับ
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ฮับ เฮ้ เฮ้ เฮ้
หัวใจ
ว้าว
จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ
อ้าว อ้าว ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงตั้งแต่ตั้งแต่ที่ฟันน้ำนมของร้านเลิกกูยังเด็กไม่มีใครเข้าใจเลยเขารักสักคน
<laughs> ใครแรปวะ
เล่าแต่พอมาเวลาผ่านไปผ่านเจรจามาเริ่มผ่านจราจรจรากรไม่ใช่เทวดา บางทีผมแย่ ชอบทำจนหน้าฉีกผมจะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมเลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาขวาแบบกินได้ดี บอกเลย เอาให้เลยหน้าจีบผมไม่ได้เก่งชีวิตจะไม่วินเนอร์ผมไม่ได้จะไปผมเป็นมิมเบอร์ ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมนั้นสามารถจะไปดินเนอร์แล้วเอาเธอไปตีจากติบิมเบอร์มาว่าเธอไปช็อปมาไปดินเนอร์รถธรรมดาผมไม่ใช่บีบิมเบอร์เอาแต่นี้เขาเข้าใจไม่ใช่หรอกใช้กับอินเนอร์ผมมีความสุขจนตาแตกเอาให้เธอชิมจนตาจะตาแตก
ใครคิดลำแล้วไปเขาวะ
เฮ้ยเอา
โอ้ แรปได้ดีมากครับ อืมอืมเอาเหอะเอาเหอะแท็กอะไรมันเนี่ย น่ารักอ่ะน้องวีน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักอ่ะหนูหนูเป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค นะคือหนูตามนะก่อนมาเล่น fivem อ่ะหนูติดเลย ไปทุกงานอ่ะ อืม เห็นโค้กเมื่อกี้ไหม <laughs> ไม่ได้สังเกต บ้าเขาก็กินน้ำโค้กหรือเปล่าเขาถือโค้กอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
เรากรีดได้เปล่า
กรีดเหรอ
ใช่
กรีดได้สิคะทำไมจะกรีดไม่ได้ล่ะ
ไหนลองกรีดได้เปล่า
เป็นไงคะ กรีดไหมคะอย่าง
โอ้ย
กรีดกรีดไหมคะ
เรียกว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าสมัยนั้นนะเล่นกับพี่อ่ะตายจริงอ่ะลงมาบอกแท็กสามพันเงินสามสิบเอ็ม
กูขอ แก๊งละสามสิบล้านแท็กสามพัน
โอ้
กูคุยมึงดีๆบ้าไอ้สัตว์กูคุยมึงเหรอ เสือกเฮียอะไรอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ามึงเป็นใคร
แล้วมึงเป็นใครอ่ะไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นใคร
โหดเกิน
เอาทีซีมาเอากูว่าเอามึงอ่ะเอาเปล่าไอ้กระจอก
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ว่างผมก็เต็มที่กับสิ่งที่ผมทำอยู่แต่ว่าผมว่างผมก็เอาเวลาทั้งหมดที่มีอ่ะก็ให้คุณมาหา
ก็มีคนเดียวให้แกล้งอ่ะ
ก็มีคนให้งอนคนเดียว
ดูดู ตอนตอนนั้นตอนที่ตีกับทีซีอ่ะหนูดูหนูอ่ะเป็นมันเป็น story ของ เจ เอ เค ที่หนูดูเลย story เหมือนจะเคยดู story เดียวด้วย ที่เขาทะเลาะกันเรื่องที่ ผู้หญิงที่เป็นทีซี ใส่ชุดไปตกปลาปะ หรือไปอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหม ใช่ปะวะ เหมือนเขาใส่ชุดไป ไปกันโดนปล้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมั้งที่แม่งแล้วทะเลาะกันแล้วตอนนั้นก็เหมือน ที ซี ตีกับ เจ เอ เค อุ้ย story นี้สนุกมาก แล้วเหมือนแบบว่าตอนนั้น เจ เค สู้ไม่ค่อยได้ป่ะเพราะว่าเขาเอาอาวุธจริงออกมา ออกมาช่วยป่ะวะเอ้ยเอาออกมาเล่นแล้วแล้วทีนี้แล้วก็ เหมือน เอ แซป ไหม เอ แซป ช่วยแบบว่า ช่วย ตรงอะไรนะเฝ้าเลเบลอะ ที่ให้ เจ เค เข้าไปเอาบัตรประกัน มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าหนูก็หนูดูโอ้ยมันก็นานแล้วนะ story นี้อะ มันนานแล้วปะ มันนานแล้วไหม เปิดครับเปิดเดี๋ยวเปิดให้ครับย้อนหลัง มันมันนานแล้วใน story ก็ไม่นานมากแต่ว่าตอนตอนนั้นน่ะหนูดูที่แบบว่า โหที่ตีกันตรง แลนเหลืองแลนเหลือง เอ ที เค อ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกอะแลนเหลือง เอ ที เค อะที่มันเป็นตรงแบบแลนชมพูอะ เออแลนชมพูสตาร์ทาวอะแลนที่เราชี้อะ ตรงนั้นเหมือนเป็นที่ทำการ ที ซี ป่ะที่ที่ทำการ ที ซี หรือหรือเปล่าไม่รู้ ที่เขาเอารถอะไรมาบังอะไรเงี้ยแต่โดนกระสุนจริงมันก็ตายอ่ะ ได้ตังค่าร้องเพลงไปซื้อบัตรประกัน อืม ใช่เหรออาวุธหายด้วยเหรอเราต้องขึ้นใหม่ปะวะ อาวุธอาวุธหายต้องขึ้นใหม่ไหม อาวุธขึ้นยากนี่ใช่ปะเห็นเขาบอกว่าอะไรนะ คือเพื่อนหนูเล่นแฟมมาก่อน ไม้อะถ้าไม่บวกห้าก็จะไม่ออกท่าตีปะ ใช่ปะมันต้องขึ้นใหม่หมดเลยนี่ คือถ้าไม้ไม่บวกห้าก็มันไม่ออกท่าตีก็คือต้องขึ้นใหม่
แจ็คเบื่อสีขาวยังมาเพื่อนสูตรอะ แจ็ค ลงสีดำเลย หัวตั้มหัวตั้ม ลงเลยว่าสีดำอ่ะ
โอ้ เอาดิ โอ้ <laughs> อันนี้บัฟด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ อุ้ยแล้วหายแล้วเขาไม่งอมเหรออาวุธอ่ะ เรื่องอ่ะจำจำได้แค่ว่า story มันมาจากทีซีผู้หญิงคนนึงนั่นแหละที่ไปตกปลาหรือไปอะไร แล้วใส่ชุดแล้วไปอะไรกับ อะไรสักอย่างหนึ่งวะแม่งจำไม่ได้ เหมือนแบบว่า ไม่จะไม่จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วใส่ชุดที่เออแต่ประมาณนั้นแหละมั้ง ไอ้นี่มันน่าร้อนนึกว่าน่ารัก
อ่ะถ้าผมปั๊มปั๊มอีกรอบแล้วบอสก็บูทอีโมเป็นใช่ปะ
เออ
บูทอีโมเป็นใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ หนูทำหนูทำแก๊งใช่ไหมหนูทำแก๊งหญิงเหมือนกันแล้วตอนนั้นหาประเทศลงแล้วเหมือนมีคนน่ะจะมาชวนไปออนท็อปเว้ยเขาทักเขาทัก Facebook หนูมาว่าแบบเออมาออนท็อปไหม แบบกำลังจะเปิดใหม่อีกรอบนึงเหมือนเคยเปิดมาแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้เมื่อก่อนแก๊งแก๊งหนูนะเดี๋ยวหนูให้ดู นี่นี่นี่ไหนวะ
เปิดพี่
ระวังระวังระวัง ไม่เป็นไร เอออันนี้แหละ
เปิดพี่
ระวังระวังระวัง
แต่ให้ดูยุคที่หนูแบบก็ทำแก๊งเหมือนกันเป็นหัวแก๊งเหมือนกันเมื่อก่อนอะ
ไม่เป็นไรหลบไปหลบไป พูดสวยสวยพูดตลอด
ให้อยู่อยู่
พูดไปพูดพูดไป
หัวแก๊งกำกำ
ตายตายตาย
<laughs>
รีบเพื่อนหน่อย ตาย ชุบขึ้นมาชุบต่อย
คิดถึงอะ
สวย
คิดถึงน้องๆทุกคนเลย
ตายตายอีก ตายตาย
ตาย
ชนะด้วยนะ
ปล่อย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  หมดหมด หมดครับ เฮ้ยโลลิต้าแหกปากหน่อยเฮียไม่ต้องเงียบ พูดไป
<laughs>
มึงมึงไม่ต้องเงียบมึงจะเงียบทำไมเลเซลมาเลเซลมากับนี้ เลเซลมา
คิดถึงน้องทุกคนน้องแบบว่าอยากกลับไปเล่นหนูบอกว่าหนูไม่ค่อยว่าง
ไหวลูกเลเซลเล่นเลย สวยเฮีย ไหวเฮียเราไหว
กลับไปทำแล้วอ่ะหนูหนูเหนื่อยอ่ะอยู่ตรงนี้มันก็เหนื่อยอ่ะ
ปล่อยเออเอาลำคาญ พี่เสกระวังพี่เสกพี่เสกใจเย็นเขาล้มเยอะนะพูดพูดไปมีดยัดไปมีดยัดไปมีดยัดไปสวยซีลินชุบซีลินชุบซีลินชุบ
คิดถึงอ่ะ
สวยพี่บอกแล้วให้พูดเยอะๆไอ้เหี้ย ระวังระวัง
มีแผนจะกลับไปทำแก๊งอีกไหมหรอคือคือว่าหนูเดินมาไกลจากคำว่าที่แบบเป็นแก๊งแล้วล่ะ คือถามว่าอยากทำไหมจริงๆก็อยากทำนะครับแต่ลงเมืองใหญ่ไม่ไม่น่าไหวอ่ะน่าจะ น้องก็อยากเล่นกันอยู่อะครับอาจจะได้ลงแค่ <coughs> เมืองเล็กๆอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะได้อยู่ครับถ้าจะกลับไปทำจริงๆนะ อืม อาจจะได้อยู่คือตอนนั้นทำแก๊งใช่ไหมแล้วมีคน คนมาชวนไปลงออนท็อปแต่ออนท็อปนามสกุลวินเทอร์เฟลอ่ะหนูก็จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน อยู่เป็นนามสกุลวินเทอร์เฟลทักทักทักแชทมา บอกว่าเออไป ไปออนลงออนท็อปไหมเพราะว่า ประเทศก็เพิ่งเพิ่งเปิด <coughs> มีใครรู้จักไหมออนท็อปออนท็อปอะ ไม่รู้มันยังอยู่ไหมเนี่ย
หากว่าเธอได้เป็นแฟนฉันเธอจะโช
ตกใจหมด ออนท็อป รู้เหรอเออ พี่ลีนเออเออคนชื่อลีนใช่ใช่ คนชื่อลีนเขาเขาเขาทำออนท็อปเหรอทุกคนหรือว่าไง เออเขาทักหนูมาใน Facebook ตอนนั้น ว่าให้ไปลง ไปลงไอ้นี้ไหม ไปลงไปลงอะไรวะ ไปลงอันนั้นแหละไปลงออนท็อปอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่ปะวะคนคนนี้ปะ เออเออใช่ใช่ใช่คนนี้แหละคนนี้แหละ ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาทักหนูมาตอนนั้นอะนะแต่หนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเพราะว่าหนูได้ประเทศแล้ว ทำไมเราไม่ได้เจอกันเอาใช่เหรอปีเล่นออนท็อปด้วยเหรอ คือคือหนูคิดว่าตอนฮะ เอาดีดี ใช่เหรอ เอาดีทำไมโลกมันกลมจังอะ เอาดีดี ใช่ใช่ใช่เออหนูหนูหนูจำชื่อเขาไม่ได้แล้วตอนแรกลืมลืมลืมชื่อไปแล้วอะ ออนท็อปเทียด้วยใช่เหรอ เอาดี ใช่เหรอมันจะกลมขนาดนั้นเลยเหรอ เออนั่นแหละตอนนั้นเขาทักมาถามว่าเออได้ประเทศลงหรือยังครับเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูอะเออเปิดแชทอะ ได้ประเทศลงหรือยังออนท็อปแบบเปิดใหม่ฐานผู้เล่นแบบแปดร้อยบวกอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่พี่ลินไปอยู่เออตอนตอนตอนนั้นอ่ะซีลินกำซีลินอ่ะเป็นเป็นช่วงที่ซีลินทำแก๊ง กำลังที่แบบว่าทำทำอยู่ทำอยู่ตอนเนี้ยตอนช่วงนี้เลย
เฮ้ยเอาเลยป้าเอาเลยป้า
ช่วงนั้นเออ คือไปลงคิตตี้แคทเว้ย เลยไม่ได้ไปออนท็อปเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะหนูหนูรู้สึกว่าอาวุธมันน่าจะดันฟาร์มมันฟาร์มเหนื่อยทุกคน ใช่มันฟาร์มเหนื่อยเลยไม่ได้ไม่ได้พาน้องๆไป ใช่หนูอะไม่ได้พาน้องไปเอ้ยพี่รู้ชื่อเขาได้ไงอ่ะ เขาเป็นเจ้าของประเทศเหรอ คุณคุณลินอ่ะ เออนั่นแหละหนูตอนนั้นหนูก็มีแก๊งไงเออจริงๆแก๊งหญิงหนูก็หนูคิดว่าถ้าเกิดลงเมืองใหญ่ๆก็ก็ก็พอได้เล่นอยู่นะเพราะว่าคือหนูก็คัดน้องมาจาก training หมดเลยไงเมื่อก่อนอ่ะเออที่แบบ ที่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาจาก training กันหมดอ่ะ
แกบัมเลยบัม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 
เนี่ยเป็นช่วงที่ซิลินทำแก๊งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเน็ตกู
ตาย
เออแล้วเหมือนเขาเห็นคลิปใน TikTok มั้ง
ตัดเนี่ย
ช่วงหนึ่งอ่ะเขาเลยมาชวนไปอยู่
เล่นเลย
พี่พี่พี่
เอาหัวจุ่มอ่ะ โยนตี
คิดถึงเลยอ่ะอยากอยากกลับไปเล่นอีกอ่ะ
ต่อยมับ เก็บให้หมด
ไม่ก็รอลงนะพี่
เล่นเลย สวย สวยสวยเก็บ
เออมันมันเป็นช่วงที่ คือช่วงนั้นน่ะหนูคลิปหนูแม่ง feed ด้วยพอดีมั้ง เหนื่อย ใช่ใช่หนูอะคิดว่ามันฟาร์มยากหนูเลยไม่ได้พาน้องไปช่วงนั้นเหมือนเขาจะเห็นแก๊งหนูจากใน TikTok หรือในไหนสักที่นึงนี่แหละแล้วเขาก็เลยอ๋อแล้วหนูก็ไปลงโพสต์หาหาประเทศแก๊งหญิงเอาแก๊งหญิงไปลงด้วยเขาน่าจะมาชวนจากตรงนั้นน่ะ
อีควาย
อันเนี้ยแก๊งหนู
ไอ้เหี้ยมีแต่ปากไอ้สัตว์เล่นไม่ได้
ปากดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
หลบหลบ
พูดเป็นหรือเปล่าเป็นเป็นหรือเปล่า
อีควาย
เออ ใช่แล้วช่วงนั้นประกอบกับโอเคหนูก็ไม่ได้เลยไม่ได้ไปเพราะหนูคิดว่ามันน่าจะฟาร์มหนักอะออนท็อปเพราะว่าก็ก็ศึกษาข้อมูลส่วนหนึ่งเนาะคิดว่าฟาร์มหนักแล้วแก๊งหนูไม่ชอบฟาร์ม น้องๆในแก๊งก็ <coughs> ก็น่าจะรอกลับไปไหมก็ก็รอนะ ก็รอเขาก็อยากให้กลับไปแต่ว่าคือตอนนี้ตรงนี้หนูมันยังไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นอะหมายถึงว่า อาวุธหนูก็ยังไม่ได้มีไม่ได้พอที่จะแบบมีเวลาว่างไปทำแก๊งอีกขนาดนั้นใช่ไหม